สวัสดีค่ะ พบกับ Nunoi Chanel อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ เราจะพาทุกคนไปซื้อปลานะคะเนื่องคล้ายวันเกิดของคุณพ่อนะคะ คุณพ่ออยากไปซื้อปลามาปล่อยนะคะ เพื่อที่จะเอามาลงบ่อสาธารณะให้กับชาวบ้านค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับ ชาวบ้าน เดี๋ยวเราไปกันนะคะ แล้วนะคะ ตาสีตาสาพันตา ไปดูกันนะคะ มีเยอะเลย เห็นไหมคะ นี่บ่อนี้บ่อปลาดุก เต็มเลยนะคะทุกคน อันนี้ปลาตะเพียนนะคะทุกคน
ตัวนึงที่ว่าคือ
อันนี้ปลานิล ตัวละ3.50 บาท อันนี้ให้ดูนะคะ เป็นบ่อกบทั้งนั้นเลยนะคะ บ่อกบ เห็นไหมคะทุกคน เยอะมาก อันนี้ปลาสวายแต่มันอยู่แบบมองไม่เห็นนะ
ในตะกร้า
คุณพ่อกำลังเรียกดูปลา ชอบอยู่น้ำไม่ใส
ปกติแล้ว ก็อยู่ตามแม่น้ำอะครับมันก็ไม่ค่อยจะใสอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ ก็เลยมองไม่เห็น อ๋อ ได้แล้ว
ลูกละตะเพียนไหมลูกละครับผมตะเพียนตัวละจังหวะ
ขายเป็นถุงครับถุงละ100 บาทครับ
ตัวละ
ใส่ออกซิเจนนะคะ ออกซิเจน ได้แล้วปลาตะเพียน อันนี้ตัวเท่าไหร่คะ อ๋อ
มัน100มันเลย160 120ตัว
อ๋อ
มันใส่น้อยจักหน่อย แต่ว่ามันเอาตัวรอดเก่งอยู่ดอก ปลาตะเพียน
ปลาแรดเหรอคะ
จำเนี่ย นี่นะที่ไปปลาใหญ่ๆเลย
ปลาแรดอันนี้ปลาแรด
เอ๊ะเขาต้องไป
คุณพ่อก็จะเอาไปปล่อยด้วย
อนุบาลมันว่าปลามัน
อยากให้รอดก็อนุบาลไว้ครับ
เอ๊ะ
แต่มันตัวลายๆเนาะ
ลองดูมันจะเป็นยังไง
อ่ะได้แล้วนะคะ เกือบ 2,000 ค่ะ
ไปเปิดประตูรถ
ปลาสวายปลาแรด
ปลาแรดปลาแรด สวายสักยี่
ปลาสวายปลาแรดแล้วก็ปลา
ปลาตะเพียน
ตะเพียน
แล้วก็ปลาบึก
สวายแรดปลาบึก
สี่ชนิด
ตะเพียนนะคะ 4 ชนิดนะคะทั้งหมดเนาะ หมดแล้วเนาะ
ขอบคุณหลายๆเลย
แถมให้ทุกถุงนะพ่อ
อ๋อ
ครับขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณนะคะ
เอาถุงยืดละ
โอเค เดี๋ยวเราไปปล่อยกันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เราจะเอาปลาลงปล่อยที่สระของหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน เอาลงจากรถแล้ว เหรอ คุณพ่อเอาลงจากรถแล้วเอามาแช่ไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมา ปล่อยกันอีกทีนึง อันนี้รอบสองแล้วนะคะ ที่คุณพ่อซื้อปลามา ลงบ่อสาธารณะนะคะพ่อลูกช่วยกัน
ขึ้น
จะ ปล่อยปลาแล้วนะคะ
ว่าเอา
ซื้อมาแล้ว เกือบ 2,000 บาทนะคะ อันนี้ปลาอะไรคะพ่อ
ปลาสวย
อันนี้สวายนะคะ
น้ำมันขุ่นไปหน่อย
ไป นี่ไปให้ใหญ่ๆโตๆ
นี่ปลาบึกเลยลูกนี่ปลาบึก
พี่ไปปล่อยสิลูก ปลาบึกอันนี้เขาเรียกปลาบึก ตัวละ25 บาท ไป สู่โลกกว้าง ไปเลย
ตัวใหญ่เด้40 โลได้ทิศ
ตัวใหญ่ถ้ามันตัวใหญ่สุดมันก็ประมาณ
ตัวใหญ่มันอ่ะ 40 โล
40-50 กิโลได้อะค่ะป
30 40 50 โล
ลาบึกอะ มันเลยแพงเวลาเราซื้อมา
เยี่ยม
อันนี้ก็เป็น หนองสาธารณะ นะคะ ที่เรา เอามาปล่อย
อันนี้ปลาแรด
ปลาแรดปลาแรดปลาแรด อุ้ยเอามันสูงหลายเดี๋ยวมันก็ตาย
นี่ปลาแรด
แรดแรดคืออะไรไม่เคย
ปลาแรด
ปลาแรด
อันนี้ปลาแรด
อันนี้ก็แพงนะคะ
ตัวละ6 บาท
6 บาทนะคะ อันนี้อะไรอ๋อตะเพียนค่ะปลาตะเพียน
ตะเพียน
ได้ที่พีชปล่อยนี่คืออะไรพ่อ
สวาย
ปลาสวายเห็นไหมคะลงมา โอ้เยอะเลย นี่ปลาบึก โตขึ้นใหญ่มากเลยนะไอเนี่ย
เดี๋ยว ตัวละ25 บาทนะ
ตัวละ25 บาทอันนี้ตัวละ25 บาท
เห็นมั้ยนะ
อือฮึแน่ ตัวใหญ่มาก
ไปลูกไป ยังไงเด้อ เฮ้ย
ได้บุญได้กุศลนะคะเจ้าของวันเกิด ร่ำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะเสร็จแล้วทุกคนเราปล่อยเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะเราปล่อยปลากันเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากที่เราปล่อยปลาให้กับหนองสาธารณะนะคะคุณพ่อคะ ก็เป็นบุญเป็นกุศลให้กับเจ้าของวันเกิดวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย